ไม่รู้ว่ามันเป็นมาจากไหนนะว้ายอยู่กันเป็นขยงเลยเยอะตัวเอง สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคน และก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะทุกคนซึ่งวันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับกันมากับ Minecraft เอาชีวิตรอดบนบล็อกลอยฟ้านั่นเองนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปที่แล้วนะคะทุกคนที่เราได้ทำการสำรวจเกาะอ่านั้นเกาะนั้นมาแล้วก็มาถึงเกาะนี้นะคะทุกคนซึ่งเดี๋ยวไปบุ๋มจะไปสำรวจเกาะนี้นะคะก็จะเป็นเกาะเตาเผาใช่หรือไม่ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคน <laughs> มาดูกันว่าวันนี้จะเจออะไรกันบ้างนะคะทุกคนบุ๋มก็อาจจะเล่นช้านิดนึงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะเพราะว่าแบบ เราก็เล่นไม่ค่อยเก่งด้วยนะทุกคนต้องขอโทษกันจริงๆอันนี้บุ๋มก็ใช้สแลบในการต่อดีกว่ามันจะได้แบบประหยัดนะคะ <laughs> ข้างในนี่เราไม่แน่ใจมันจะมีอะไรนะคะแต่ตอนนี้หิวมากเลยมีอาหารนิดหน่อยพอกินได้ โอ้ โอ้ข้างหน้าเรามันเป็นเกาะ Lucky Block ค่ะทุกคนดูสิเดี๋ยววันนี้บุ๋มจะพาทุกคนไปทัวร์ เอ่อเกาะนี้แล้วก็เกาะนู้นเกาะนู้นด้วยดีกว่ามา เรามาเริ่มกันที่เกาะนี้กันก่อน จะเจออะไรหรือเปล่าโอ้โห ข้างล่างนี่ที่เป็นฐานหินใช่ไหม จ๊บปู กองสปาว ขั้นแรก แปะก่อนโอเคสปาวอะไรอ่ะว้าย น้องเกลตัน เกลตัน จะเกลตันอืมอืมตายหนึ่ง อ้าวเยี่ยมสิคะแบบนี้ เอ้ยบุ๋มเอาอะไรออกดีเอานี่ออกเอาหินเก็บหินไว้เพราะว่าเราเอาไว้ทำทางต่อได้ ทำไมบุ๋มได้ยินเสียงอืมอืมอืมจะ skeleton อืมโอเค อุ้ยตายอุ้ย skeleton อีกแล้ว สัตว์ที่บุ๋มเกลียดที่สุดก็คือ skeleton นี่นะคะไม่ใช่สัตว์สิ <laughs> monster เออ เฮ้ย ไม่รู้ว่ามันเป็นมาจากไหนนะว้ายอยู่กันเป็นขยงเลยเยอะตัวเอง ตัวเองฟังเขาก่อนเขามีธนูนะ งั้นบุ๋มจะลอง จิบอืม โดน โดนคืนซะบ้าง โดนคืนซะบ้าง โอ้ยได้ <gasps> อืม อืมระเบิดแล้วบุ้ม เออนั่นแหละ ก็แค่เนี้ย <laughs> โอเคทุกคน เกาะนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะบุ๋มรู้สึกว่ามันจะเป็นเกาะที่เป็นฐานข้างในซะส่วนใหญ่ใช่ไหม งั้นเราก็เก็บฐานไปไว้ใช้งานด้วยดีกว่านะคะ โอเค อีกสักอันหนึ่ง อ่าฮะ เรียบร้อย เดี๋ยวไป ผจญภัยต่อกันดีกว่านะคะ <laughs> อ่ะ ต่อไปเป็นเกาะ Lucky Block นะคะทุกคน ซึ่งบุ๋มต้อง craft craft <laughs> slab ก่อนไม่งั้นไปไม่ได้นะคะ โอเค มา ขนาดนี้ต้องถึงแล้วปะ ไปค่ะ ชึบ โอเค ถึงแล้วเกาะ Lucky Block ที่บุ๋มพูดถึง ก็ไปลุ้นกันค่ะว่าข้างในจะมีอะไร อู้มีทองงั้นเหรอ เดี๋ยวนะ ปักท็อตก่อนนะคะทุกคนขั้นแรก เอ่อ อยากรู้เหมือนกัน เอ๊ะ <laughs> อุ้ย น้อนมีแต่ทองอ่ะทุกคน ไม่อย่างอื่นไม่มีหรอ อ้าว ของบุ๋มเต็มบ่อยเกินบางที ไม่มีอันอื่นเลยเหรอนอกจากทอง อย่าบอกนะว่า ทั้งเกาะจะมีแค่ทองไม่ได้ จริงๆด้วยเกาะ Lucky Block มันมีแค่ทองค่ะทุกคน อืม มันจะดีกว่านี้ถ้ามันไม่มีแค่ทองอ่ะ ไม่มีสมบงสมบัติเลยหรอ ไม่มีจริงๆด้วยทุกคน แอบผิดหวังนิดนึงนะเนี่ย อุตส่าห์เป็นเกาะ Lucky Block กันเลย ทุกคนอยากให้บุ๋มเล่น Lucky Block ไหมคะ <laughs> ถ้าอยากให้เล่นลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันเนาะ เผื่อบุ๋มขยันเล่นบุ๋มก็จะแบบว่าไปหามาเล่นอะไรอย่างงี้นะ อาจจะมืดๆนิดนึงนะคะทุกคนบุ๋มก็มองไม่เห็นเหมือนกัน อืม โอเค ต่อไปนั่นมันเกาะอะไร แต่ว่าบุ๋มว่าเรานอนก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวมาทำเตียงนอนนอนเลย จะได้ นั่นแหละ <laughs> จะได้เช้าสักที กลางคืนมันอยู่ยากซะเหลือเกิน อืม โอเค เช้าแล้ว เรา พร้อมผจญภัยนะคะ อันนี้ไม่เอา โอเค ไปเกาะนู้นค่ะทุกคน เป็นเกาะออฟซิเดียนนะคะ ไป ตื้อตื้อตื้อวันนี้อุตส่าห์แบบว่าจะพาแบบสำรวจชิวๆ งั้นเราแบบไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไปไกลได้แล้วกัน <laughs> เรื่องบุ๋มจะพาทุกคนไปหมดเลย มันก็เหลือหลายเกาะอยู่นี่นา เอ๊ะ ยังไงดี เหลือไม่กี่เกาะหรอกทุกคน แต่ว่าบอกตรงว่าบุ๋มไม่รู้ว่าจะพาทุกคนชนะ เอ่อ ไอ้เจ้านั่นได้หรือเปล่านะ หมายถึงว่ามังกรอะ เพราะว่า <laughs> บุ๋ม อู้ my god วันนี้ ว้าว อืม ธนูไม่มีเลย อืม มี มีเพชรด้วย ว้าว ทำไม เออ มาอีก เออ เจ็บ <laughs> เราเนี่ยเจ็บ โอ้โห น้อนมีพักพวกอะทุกคน งั้นไม่ไปก็ได้ ไปแล้ว ไม่เล่นด้วยแล้ว เนี่ย บอกจะไม่เล่นกับเขาแต่ไปไม่ได้นะ <laughs> อะไรของบุ๋มเนี่ย โอเค ว้าว เมื่อกี้ถ้าตกนะ ของไม่เหลือเลยนะ <laughs> มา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  เดี๋ยวเรา ต้องใช้ไอ้นี้ทำเป็นสแลบเช่นเคย ซึ่งถ้ามันไม่พอก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรายังมีหินนะคะทุกคนที่เอามาอยู่ นี่บุ๋มสำรองไว้ไง เห็นไหมว่ามันได้ใช้จริงๆด้วย โอเค ตรงนั้นมีเกาะกระถางต้นไม้ด้วยค่ะ ว้าวหวัดดีหวัดดี creeper ปูดู ชิกาบูม โอเค อุ้ยตรงนี้มีเกาะไอ้ command block ด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวบุ๋มไปเกาะนี้ก่อนแล้วกันนะคะทุกคน เราจะได้เออนั่นแหละ <laughs> เก็บอันนี้ไว้แบบไปทีเดียวรวดเลยอย่างเงี้ย เฮ้ยมันมันเหลือไม่กี่เกาะนี่นะ บุ๋มสามารถพาทุกคนไปทุกเกาะในวันนี้ได้เว้ย เฮ้ย แล้ว อี พี หน้าแล้วก็ไปเจอมังกรกันนะคะ น่าจะเยี่ยมอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวขอต่อบล็อกแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> ต้องใช้เวลา เพราะบุ๋มเป็นคนที่ต่อบล็อกไม่เก่งเลย ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรนอกจากต้นไม้นะคะ หรือเปล่า โอ้ เจ็บอยู่นะ อืม เออโอ้ ข้างล่างมีอะไร มีทางลงด้วยอะ คุณหลอกดาวไหมเนี่ย ไม่มีอะไรอ่ะ นึกว่ามีกล่อง โอ้โห แล้วก็อุตส่าห์ลงมา อืม เดี๋ยวเก็บไม้ก่อนค่ะทุกคนเอาไว้ทำทาง เป็นต้นไม้ที่แบบว่ามีทุกไม้นะคะ ในต้นเดียว <laughs> All in one จริงๆ มันยังเหลืออีกสองอันที่เอาไม่ได้ อืม โอเค เรียบร้อย ต่อไปเรา ก่อนนั้นบุ๋มไปมันแล้ว เป็นเกาะเกิดของเราใช่ไหม เหลือเกาะนี้อีกเกาะหนึ่งที่ยังไม่ได้ไป อืม เอาไงดี ไปเกาะนั้นก่อนแล้วกัน เฮ้ย ดีมา ดีแหละ <laughs> เอ๊ะ ในบุ๋มเคยไปแล้ว แต่เดี๋ยวค่อยไปไปเกาะฝั่งนี้ก่อน แล้วค่อยไปเกาะนั้นสุดท้ายนะคะทุกคน แบบว่าเอาไปสำหรับ อี พี หน้าแล้วก็ไป The End กันเลยเนาะ เพราะว่าดูสิ <laughs> มันมีแต่ monster เต็มไปหมดเลยอ่ะ บุ๋มยังไม่ได้จัดของเลย กลัวแบบไปแล้วตายไง แล้วของตกหมดไม่ได้นะ อืม ก็ขออภัยสำหรับเสียงคีย์บอร์ดด้วยนะคะทุกคน <laughs> บางคนอาจจะบอกว่าวิมันก็เสียงสนุกดีนะ แต่บางคนอาจจะแบบไม่ค่อยชอบอะไรอย่างงี้ก็ต้องขอโทษกันจริงๆนะคะ คือ บุ๋มรีบมาอัดไง <laughs> แล้วแบบไม่ได้เปลี่ยนมา บุ๋มเอาไปไว้ไหนก็ไม่รู้ พวกคีย์บอร์ดเงียบๆ ว้าว โอ้ ข้างในนี่มันคืออะไรกัน ข้างล่าง มีซอมบี้ หนึ่งตัว ทางลงอยู่ที่ใด ตรงนี้ก็ลงได้ เอานะ สาม สี่ ปิ้ว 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 โอเค เยี่ยม ขอชุดเกราะหน่อยละกัน <laughs> เป็นชุดเกราะที่ใกล้พังแล้วด้วย อืม มีแค่โน้ตบล็อกแค่นี้ ไม่มีอะไรแล้วเหรอ โอ้อุตส่าห์ลงมา ฉันรู้สึกเสียดาย <laughs> เสียดายบล็อกที่ต่อมา โอเค ออกไปค่ะ ไม่มีอะไร ต่อไปก็คือเกาะนู้นใช่ไหม ซึ่งเราเคย เห็นแล้ว เกาะนั้นก็ไปแล้ว เกาะเพชรก็ไปแล้ว เดี๋ยวบุ๋มไปที่ เกาะแอนวิลนะคะทุกคนต่อไป อ้าว บล็อกหมด <laughs> จะถึงอยู่แล้วเชียว เฮ้ย อ่ะ แปรรูปไม้มา ยังไม่ได้คราฟเป็นไอ้นั่นใหม่ อืม อืม โอเค ถึงแล้ว ข้างในมีอะไรหรือเปล่า คุณหลอกดาวหรือเปล่า เฮ้ย มี มีบันได <gasps> มีกล่อง กล่องเปล่า แล้วก็กล่องเปล่าทั้งนั้นเลย นะคะ มีประตูด้วย เยี่ยม อืม อย่างน้อยมันก็มีที่สำหรับเผาของให้เรา โอเค ก็ถือว่าพอได้อยู่นะคะ <laughs> ไม่แย่ โอเค เดี๋ยวบุ๋มจะ เผาพวกเหล็กอะไรอย่างเงี้ยไว้นะคะ แล้วก็มาเก็บของไว้ที่นี่ก็ได้ อ่ะ ทำเป็นแบบว่า เป็นที่อยู่อีกที่หนึ่งของเรานะคะทุกคน เดี๋ยวเก็บของก่อน <laughs> ของเต็มตัวเดี๋ยวค่อยมาจัดสรรออกว่าจะเอาอะไรบ้าง แล้วก็ที่นอนนอนตรงนี้ไปเลย แล้วก็ตัวนี้ยังไม่ไปเหมือนกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวบุ๋มขอเอาไปคราฟทำสิ่งของก่อนนะคะ อืม มา เอ๊ะ เอาที่ขุดไปด้วย อือฮึ ไปเลย โอเค มาถึงเกาะ เอ่อ อันนี้แล้วนะคะ ทุกคนเขาเรียกว่าอะไรรถรางเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลยนอกจาก สิ่งที่เรียกว่า <laughs> โคนะคะ มีโคเต็มไปหมด แต่ว่าไม่มีกล่องไม่มีอะไรใช่ไหม อืม ก็ถือว่านั่นแหละไม่เป็นไร เอ่อ ตอนนี้บุ๋มอยากจะไปเกาะไอ้นั่นมากเลย เกาะเพชรนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไป หาอุปกรณ์เพชรมาใช้กัน ปึ๊บ แต่ว่าตอนนี้บุ๋มรู้สึกว่าที่ขุดบุ๋มจะพัง <laughs> เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปทำเสื้อทีหลัง ไปค่ะ อุ๊ย อาหาร อาหารก็หมดแล้วอ่ะ ตายแล้วทุกคน อาหารหมด ทำไงดี อุ๊ย ทุกคน บุ๋มว่าเนี่ยบุ๋มต้องไปหาอาหารที่ สักเกาะหนึ่งนะคะ ทุกคน ถ้าบุ๋มจะไม่ผิดมันจะมีเกาะที่มันมี เอ่อ ฟางข้าวอยู่นะคะ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยไปกันแล้วกันเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาตะลุยกันต่อเนาะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ